รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
เฮ้ย อะไรหอมๆมาเต๋อ
เฮ้ยหอมมากหอมมากหอมมากเดี๋ยว
ฮะ
หยุดหยุดก่อน
จิ้มแจ่วหมูทอดไหมคร
อะไรอ่ะ
แถวนี้แหละจอยกั
บ
ลิ่นหอมขนาดนี้ต้องมีร้านเด็ดแถวนี้แน่นอน
จิ้มแจ่วหมูทอดไหมครับ
โอ้ ร้านเด็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพ่อค้าหน้าคุ้นมากอะ
อุ้ย เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เต๋อพี่จอยจิ้มแจ่วหมูทอดไหมครับ
โอ้ย
นี่คือยืนยืนเรียกลูกค้าด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
ก็ต้องเรียกหน่อยร้านเพิ่งเปิดใหม่โอ้โหก็ต้องนิดนึงรับแขกนิดนึง
จริงไหมเนี่ย โอ้ ไม่แต่จะบอกว่ากลิ่นหอมมากแบบเมื่อกี้ผมเดินอยู่ตั้งแต่นู้นน่ะไอ้แถวสวนหลวงรเก้าอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
มันไกลไป
ได้กลิ่นนี่
ศูนย์หลวงร้อยเก้า
มันไกลไป
ฮะ
ไปเล่นตรงนู้นป่ะ
แต่หอมมาก
<laughs> มันก็ไกลไป
แต่ก่อนชิมเราควรจะแบบว่าสวัสดีคุณผู้ชม
แต่ ดี
อุ้ยเอาสวัสดี
ก่อนไหมอะ
คุณผู้ชมมาสวัสดีคร
ครับลืมครับ
เอามาสวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ค่ะ
เปัรี้ยวปาก
บ
สวัสดีค่ะ
เช็คอินมาแล้วขอต้อนรับคุณบอย
อ่ะ
พิษณุครับเยั
สวัสดีคร บสวัสดีครับขอโทษที่ไหว้มือเดียวด้วย
้
เออ
ไม่เป็นไร
นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรถือถาดอยู่และวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปอัปเดตร้านใหม่ๆสถานที่เที่ยวใหม่ๆนะครับไปกันแบบทั้งครอบครัวเลยกับทีมวันหยุดซิ่งยกครัว
ยกครัวจริงๆค่ะ ช่วงแรกเรามีคุณบอย พิษณุอยู่กับเราใช่ไหมคะช่วงหน้าค่ะบอย
ครับ
อยากรู้มีใครคะมีแพทค่ะ
มีใครครับ
อืม
อืม
มีน้องเรซซิ่งมาด้วยนะแล้วก็มีคุณโอ๊ต
โอ้น่ารัก
ปราโมทย์ค่ะ
โอ้โหแล้วจะดูแลน้องเรซซิ่งยังไงเนี่ยซนอยู่ด้วย
เฮ้ย เอ้ยแต่เดี๋ยวนะที่สงสัยคือ
พบดูแลได้
แพทน้องเรซซิ่งโอ๊ต ปราโมทย์ทำไม
เขาอาจจะมีอะไรทำร่วมกันเดี๋ยวเราคุย
เออเออ
อ๋อ
ถามเข
เออ
เอาเหรอเหรอ
ามาที่หมูทอดจิ้มแจ่วเนาะ
เออตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เช้าเช้าแบบนี้
ครับจิ้มแจ่ว
ค่ะ
ต้องหมูทอดข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆแล้วก็
ชิมเลยนะ
ครับ
จิ้มแจ่วนะ
เออ
นี่ผมกินเพลินเลยฮะ
บอกได้เลยว่าตอบโจทย์คนไทย
เป็นยังไงมายังไงอะถึงมาขายหมูทอดอะเออ
ครับ ที่มาที่มาของร้านเกิดขึ้นได้ไงฮะ
ไม่จริงๆแล้วเกิดจากความชอบของเราสามคนก็เป็นหุ้นส่วนกันก็มีพี่ก้องแล้วก็มีพี่บอลเจ้าของร้านอาหารโคเอ็นเขา
อืม อ่า
ค่ะ
ก็เชี่ยวชาญเรื่องของการทำอาหารมาอยู่แล้วแล้วโดยที่ตัวบอยเองบอยก็ชอบกินหมูทอดอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืมแล้วสูตรเสือเราเอามาจากไหนอะ
ก็มาช่วยกัน
สูตรมีคุณอาเพื่อนครับช่วยกันคิดขึ้นมา
อืม
อืม
สูตรนี้ก็แบบคิดมาตั้งแต่หมูสี่สิบอย่างอะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
สี่สิบอย่างเอามา test กันเลยว่าแบบจะเอา
อืม
ตกลงแล้วจะเอาอะไรเหลือแค่ไหนจนเหลือสี่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราแบบคิดว่าน่าจะถูกปากแบบลูกค้ามากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม เลือกสิ่งที่เราชอบที่สุดที่ดีที่สุด
ถูกต้องใช่
อะไรบ้างสิแบบนี้
อืม
มีเนื้อทอดเนื้อทอดนะฮะแล้วก็มีซี่โครงหมูทอด
เป็นเนื้อทอดนะ ครับ
มีหมูทอดไร้มันนะ
อืม
อือฮึ
ฮะแล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้ของเด็ดๆทั้งนั้นเลย
อืม
ตัวนี้ขายดีมาก
นี่เหรอ
ตัวนี้ขายดีมากร้านเรามีแจ่ว
มันละมุนไง อ๋อไม่
แซ่
แซ่บ
แจ่วมะเขือ
บแซ่บ
เสดิร์ดนะฮะแล้วก็แจ่วปลาร้าหอม
แจ่วมะเขือเทศ แจ่วเหลือเกิน
แต่เราเป็นคนชอบกินแจ่วมากอร่อยมากจริงๆชอบอันเนี้ยคือมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆ
อ่าฮะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้ลอง
เปรี้ยวๆนิดนึงเป็นมะเขือเทศตัวนี้ก็ขายดีมะเขือ
ใช่
ผม
เทศนะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบปลาร้าหอมๆสมชื่ออะ
ขอลองนะ
อ่าฮะแล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆเป็นข้าวเหนียวดำนะฮะเป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวดำ
อืม
นะคะ
แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งขาว
อืม
แต่ว่าคือจะบอกว่าหมูเขาอะค่ะที่มันเป็นแบบเฮ้ยเหมือนสามชั้นอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เราไม่รู้สึกว่ามัน
อืม
อืม
มันมากนะ
ผมเลาะ
อืม
มันมีเหมือนเป็นเนื้อเนื้อ
เลาะมัน เลาะหนังออก นี่เราเลาะหนังออกแล้วเราทอดเหลือแต่ชั้นมันหน่อยหนึ่งแล้วก็
เอาเหรอ
เออมันไม่ได้
เป็นเนื้อ
อ๋อมีหน้า
มันมากอะ
อืม
ถือว่าทอดน้ำปลาคือรสชาติคือแล้วหมูเขานุ่มแบบ
งั้นต้องลอง ผมขออนุญาตนะครับ
อ่าฮะลองเลยเพราะ
อร่อยจริง
กันนะ
ว่าตอนนี้หาเงินแต่งงาน
เออเนี่ย
ๆเฮ้ยเต็มที่เลยช่วย
เพราะว่าถ้าช่วยหมูทอดผมเนี่ยงานแต่งงานผมก็มันจะใหญ่ขึ้นตามจำนวนขาย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยพูดจริงปะเนี่ย
ยอดขาย
อ่ะขายไงครับขายไง
งั้น
<laughs> กิโลละหกสิบบาทถ้าเป็นหมูหกสิบบาทครับแล้ว
บอย
ค่ะ
อ๋อโอเคนะ
เป็นเนื้อเก้าสิบบาทเพราะว่าเนื้อก็จะราคาแพงกว่า
อืม ครับ
ส่วนแจ่วก็เป็นกระปุกละห้าสิบ
ครับ อืม
ข้าวเหนียวนึ่งก็ห่อละสามสิบบาท
อ๋อโอเคนะ
อืม
โอ้โหวันนี้นะครับคุณบอยใจดีให้เราอิ่มฟรีแบบนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับ
อืม
วันนี้ครับผมมี gift set นะครับผลิตภัณฑ์ Healthy Fit ตราเด็กสมบูรณ์ทางเลือกเพื่อคนรักสุขภาพนะครับมามอบให้คุณบอยเพื่อเพิ่มความอร่อยด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยแหม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ใจดีอุตส่าห์มาถ่ายยังมีของฝากอีก
ค่ะให้
ครับ
ให้เต็มใจเลยค่ะให้บอยฝากร้าน
นะฮะขอบคุณมากเลยครับผม
ฝากเลย
หน่อยค่ะ
ก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะติดตามจิ้มแจ่วหมูทอดแล้วกันนะครับก็มี ไอ จี ด้วยคือ
ค่ะ
ครับ
แอดจิ้มแจ่วหมูทอดนะครับ
ครับ
อืม
ผมแล้วก็มี ไลน์ แมน ด้วย
อืม
ก็สั่ง ไลน์ แมน ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาทางร้านก็ได้ครับเรายินดี
อืม
Delivery นะครับผม
คือ confirm ว่าอร่อยนะคะต้องอุดหนุนกันเลย
ครับ
ครับ
อืม
แล้วเขาจะหาเงินแต่งงานด้วยต้องยิ่งแบบโทรสั่งตอนนี้
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ฮะ
เลย
เอ้ยแต่ว่า
เอาไง
คือวันนี้เลี้ยงใช่ไหมอ่ะ
เอาเลี้ยงดิ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอฝากแบบสักนิดนึงได้ไหมเอาไปเผื่อคุณโอ๊ต
ได้หมด
น้องแพทน้องเรซซิ่งหน่อย
น้องเลสซิ่งน้องเลสซิ่งน้องแพทได้หมดเลย
ได้ไหม อู้ใจดีใจดีใจดี
ค่ะ
ภายในห้านาทีถ้าเกินกว่านี้ผมขอคิดเงินครับผม
อ๋อ โอเค โอเคงั้นไปกันไปไปเลยเอาเอาเอาของเฮ้ยขอบคุณ
จอยวิ่งเลยจอยวิ่งจอยวิ่งเลยโอ้ยนะ
ไปเลยได้ได้ได้ครับได้ครับ
บอยมากค่ะ
เจอกันเจอกัน
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับภายใน
เจอกัน
ได้ค่ะ
ห้านาทีนะครับผม
เออครับครับ
ค่ะค่ะทันทันอยู่เนอะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
เฮ้ยแต่นั้นไม่ใช่ของเราเป้า
เดี๋ยวผมจับเวลาเลยฮะ
เอาไปให้หมดอะ
เอาผ่าเอาผ่าเอาผ่าไปด้วยเออขอบคุณ
ไปไปไป
เฮ้ย
มากค่ะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
บายบายขอบคุณมากครับผม
เจอกันครับ
เออดีดี
อ่า
เออ
ดีดีดี
อ่าเต๋อ
ไปไปไป
ดีดีดี
ถาด
เออดีดีดี
ถาดเต๋อเก็บถาดไว้โอ้ยตาย
ร่วมเช็คอินโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอิเล็กโทรลักซ์ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
เปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีค่ะ
วันนี้พิธีกรคู่ใหม่ครับ คือคู่เก่าเนี่ยคือคนเขาเริ่มเบื่อแล้ว
เดี๋ยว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 คู่เก่าก็ยังอยู่ค่ะ
เดี๋ยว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 คุณ ไม่ได้ครับทักทายแขกรับเชิญกันหน่อยครับสวัสดีคุณโอ๊ตคุณแพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องเรซซิ่งด้วยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับเลสซิ่งสุดยอด very good ไปไหนลูก
เลซิ่ง
ไปอีกแล้ว
เลซิ่
เขาจะอย่างเงี้ยแหละ จอยจอย คุมสติหน่อยใช่
เด็กทุกคนน่ะเจออย่างเงี้ย
อ่า
โอ้
คือสติแตกหมด
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาใจนะน้องๆหนูๆนะ
ค่ะ
อ่า
เอาใจคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับด้วย
ค่ะ
ครับ
การพามาที่สวนสนุกแห่งนี้เลย
อ๋อเห
ค่ะ
เพิ่งเปิดขึ้นใหม่ไม่กี่เดือนเลยครับก็
รอ
ค่ะ
คือ
ว้าว
Adventure Village นั่นเอง
โอ้
Adventure Village
อยู่ที่ห้างเดอะมอลล์บางแค
อยู่ชั้นสี่ The Mall บางแค
ใช่
ครับผมเดอะมอลล์
ใช่
ค่ะ
บางแค
จะบอกว่าที่เด็ดคือว่าที่เนี่ยมีห้าโซนใช่ไหม
อ่า
ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยน้องๆหนูๆเข้าไปเล่นแล้วก็ผู้ปกครองเข้าไปเล่นด้วยได้
อ่
อ๋อเหรอ
อุ๊ย
อ้าวเล่นกันได้เลย
า
มันไม่ได้ง่ายนะตะกี้แอบเล่นก่อนบางเกมมันยากจริงๆ
ใช่
อ๋
เด้ง
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
อ
เออ
จะเข้าไปผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าสองคุณคุณสองคนจะมาซีกันได้ไงเนี่ย
อืม
ทำรายการด้วยกันทำรายการด้วยกัน
จริง ๆ ใช
อ้าวเหรอ
รายการอะไร
ทำรายการ
่
คะ
ด้วยกันชื่อหมีพาซิ่งครับ
เป็นรูปแบบอะไรยังไง
อ๋อ
หมีพาซิ่งคือผมเนี่ยเป็นหมี
คะ
อ่ะฮะ
พาซิ่งคือพาเลสซิ่งเที่ยว
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ซิ่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ซึ่ง ซึ่งอยู่แถวนู้น
อ๋อ
ซิ่งอยู่แถว
อ๋อ
โอ้โห
นู้นนะฮะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ดูเสียงไม่แล้วแบบแล้วทำทำงานกับเรซซิ่งแบบมันมันง่ายยากไหมอะ
ครับ
มันไม่
ด้วยความที่เขาเป็นเด็ก
คุณก็ดูดิครับเนี่ยอ
ง่ายอะ
มาก
ยู่ในเฟรมหรือยังฮะ
แต่เราเห็นแพททำงานหนักเนอะงานเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังคงดูแบบสวยใสตลอดเลยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะ
แพทก็ทำงานทุกวัน แล้ววันหนึ่งก็ ไม่ใช่แค่แบบ งานเดียว
งานเดียว
อืม
อย่างต่ำถ้าน้องจะรับได้ไหวจริง ๆ คือสี่
โอ้โห
สี่หรือห้าพูดง่ายคืองานทุกอย่างคือใช้หน้าตาทำมาหากิน
ก็ต้องสวยเนาะ
ทุกคนก็คาดหวังว่า เธอจะต้องอยู่บนเวที พูดแล้วน่าสนใจ ดูแล้วแบบเออน่าจ้างมา
เออ ไม่ได้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือไอ้ทำงานหนักทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแพทก็ต้องบอกว่าการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานก็คือการนอนหลับพักผ่อน
อืม อ่า
อืม
แปด ชั่วโมง การทานน้ำแต่บางทีเราก็ทำไม่ได้หรอก
อืม
อืม
ทีนี้พอเราทำไม่ได้ มันก็ต้องมีตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกแบบพร้อม
อ่า
อ่
ตลอดเวลา
อ่า
า
เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกเรื่องเคล็ดลับอีกทีแต่
อ๋ออ่ะ
ได้
ว่าตอนนี้เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า
พร้อมมากครับ
ดี
แต่ตอนเนี้ยลูกอยู่ไหน
เราจะแบ่งทีมกันนะครับสองทีมก็คือแข่งกันนั่นเองกติกาคือว่าเราต้องข้ามด่านนี้ไปเรื่อยๆเตื้อๆแล้วไปเอาธงมาใครที่ใช้เวลาน้อยที่สุด
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ธงธงตรงนู้น
ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
อ๋อโอเค
โอเฟ
สบาย
นะ
ผมมีแพทอยู่ผมสบายแล้ว
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูมันปาโอ๊ย
เฮ้ยมันไปไม่ได้ มันไปไม่ถึงเนี่ย
ทีมจอยเตอร์ชนะจ้า
เดี๋ยวกระโดดเป็นเพื่อนเดี๋ยวกระโดดเป็นเพื่อน
วันหยุดสุดสัปดาห์สิ้นเดือนแบบนี้หลายคนคงพักผ่อนกันชิลๆอยู่ที่บ้าน เตรียมสมุดปากกามาจดไว้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ออนมีกุ้งสมุนไพรอบชีสเมนูง่ายๆมาฝากกันด้วยค่ะ ออนได้ผ่าหลังกุ้งนะคะ แล้วก็บั้งกุ้งเอาไว้แล้วค่ะ เวลาเอากุ้งเข้าไปอบเนี่ยตัวกุ้งจะได้ไม่งอนะคะ แบบนี้นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของซอสกันค่ะ ซึ่งออนก็จะใช้โยเกิร์ตนะคะ ผสมกันกับพาร์เมซานชีส มอสซาเรลล่าชีส พริกไทย ผงกระเทียมนะคะ เกลือค่ะ ปิดท้ายด้วย Italian seasoning นะคะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะออนก็จะทาเนยค่ะที่ตัวกุ้งให้ทั่วเลยนะคะ ราดซอสที่เราทำไว้นะคะ ลงบนหลังกุ้งที่เราผ่าไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ นำกุ้งของเรานะคะเข้าเตาอบค่ะที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ออนมีผู้ช่วยนะคะกับเตาอบ Combi Steam Oven ค่ะ มีฟังก์ชันอบไอน้ำเพิ่มความรวดเร็วกว่าการอบธรรมดาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้อาหารเนี่ยดูชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็มีหน้าตาสวยงามค่ะ อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ ออนมีอาการปวดไหล่มากเลยค่ะ แล้วปวดแบบทรมานด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าร่างกายออนผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ
โรคปวดไหล่ที่มีสาเหตุรุนแรงนะครับ ก็มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคือเจอในคนอายุน้อยนะครับ มักจะเกิดหลังจากอุบัติเหตุทำให้เกิดข้อไหล่หลุด เกิดอาการข้อไหล่หลวมตามมานะครับ อันที่สองคือว่าเป็นคนที่อายุเยอะเกิดเอ็นข้อไหล่ฉีกขาด กลุ่มนี้เกิดจากความเสื่อมของข้อไหล่ อาการนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยคนไข้เนี่ยจะมาด้วยข้อไหล่หลุดซ้ำหลายๆรอบ นอนหรือว่าแค่พลิกตัวเนี่ยข้อไหล่หลุดได้เลย สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่อายุเยอะ อาการเนี่ยจะมาด้วยปวดไหล่และมักจะปวดกลางคืน นอนตะแคงแล้วปวดอย่างเงี้ยนะครับ ปวดทางด้านหน้าของไหล่อาจจะมีอาการปวดร้าวลงมาถึงข้อศอกได้เลย ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถรักษาได้โดยการผ่าตัดสองกล้อง ข้อดีของการผ่าตัดสองกล้องก็คือว่าทำให้เราสามารถวินิจฉัยเข้าไปเห็นตัวรอยโรคได้ชัดเจน และแก้ไขรอยโรคได้อย่างชัดเจน เป็นการผ่าตัดที่แผลเล็กนะครับ อาจจะมีแผลประมาณแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรหรือแผลแค่หนึ่งเข็มนะครับ ประมาณ สองถึงสาม แผล
แบบนี้นะคะ ใครที่มีอาการปวดไหล่เนี่ยต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ จะได้รักษาได้ตรงจุดค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ครับ
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
อ้าวโหป้อนลุงด้วย
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
หน้าเลยแทงแทงแทงไปที่จมูกลูกจมูกจมูกจมูกเอ
เดี๋ยวซิ่งเล็งหน้าลูก เล็งหน้าลูก
อ้าว
อ
ได้ feel family เนาะ
ครับผม
จริงเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศที่เราพามารู้สึกเหมือนเหมือนอยู่ในโอซาก้าไหมคะ
ค่ะ เหมือนมากค่ะอยากพาลูกไปมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสสักที
เนาะ
งั้นมาที่นี่ก่อน
อ๋อนี่
มาที่
เลย
นี่นี่
นี่ก่อนเลย
ค่ะต้องบอกว่า
นี่
เรามาลองก่อน
ร้านยูสุราเมงนะคะคือเขาจำลองเลยว่าที่นี่เป็นเหมือนโอซา
ครับ
อ
ก้า
อื
ื
ม
ม
เออเห็นไหมไม่ตั้งแต่หน้าร้านแล้วเห็นไหมคะจะมีแบบ
ครับ
ใช่ค่ะ
แมวกวักตัวใหญ่ๆนี่นะคะ
ชอบมาก
โอ้
ยูสุราเมงไทยแลนด์
ครับ อืม
นี่เมนูแต่ละเมนูน่ากินอันนี้เหมาะกับคุณโอ๊ตมาก
ทำไมฮะ
เหมือนซ้อมลงกระทะทองแดงจ้ะ
เป็นซุปเป็นซุปหม่าล่าคุณเป็นซุปหม่าล่า
เออเข้าใจพูด
สมาล่
จริงเห
ใช่มัน
า
รอ
ใช่ไม่เขาก็เฮ้ย
เป็นยังไงอ่ะ
อุ๊ย
แต่มัน
เฮ้ย
อ๋อ
คุณ
เฮ้ยผม
ชิมบ้าง
มันมัน
ชิมได้ป่ะ
ได้ไหมอ่ะ
มันแซ่บมากเลยอ่ะ
ผมชิมได้ป่ะ
แต่ว่าก็คือเส้นราเมงป่ะคะ
ใช่ใช่ฮะ
น้องเพิ่งไปจีนมาเดี๋ยวดูสิ
มันแบบมันเผ็ดอ่ะ
เออ
คือถ้าเป็นผู้หญิงก็
อืม
อุ้ย
คือแบบเซ็กซี่อ่ะ
โอ้บอกเลยค่ะร้อน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ให้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังก่อนค่ะ
อ๋อ
รสชาติเฮ้ย
มันเป็นหม้อไฟค่ะ
เฮ้ย
เราถามรสชาติ
อร่อย
อร่อยจริงๆ
เรา
เฮ้ยมันมันเข้มข้นมากเลยนะมันแซ่บมาก
รสชาตินี้เลย
ใช่ใช่ใช่
เลยอ่ะ
สำหรับใครชอบรสจัดค่ะ
ส่วนของแพทเนี่ย
ครับ
เป็นอันนี้ค่ะ
ยังไงลูกเดี๋ยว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 
ยูสุราเมงแต่ว่าเป็น
มาแล้ว
ค่ะ
แบบ spicy
อะไรนะเป็นอะไรนะ
ใช่
เผ็ดร้อน
อ๋อหืม
โอ
อันนี้เขาเผ็ดร้อนทั้ง้คู่เลยไง
spicy
เคยเบื่อแม่บ้างไหมลูกเราอ่ะเคยเบื่อแม่ไหม
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เขาน่ารักจะตาย
เดี๋ยวจะไปเสียมเด็ก
แล้วคือน้ำซุปอันเนี้ยค่ะเขาใส่แบบส้ม
อ๋อเหรอ
ครับ
ยูสุไปด้วยนะเห็นปะมันจะมีกลิ่นส้มยู
โอ้ยไหนชิม
ใช่แต่ว่า
สุแล้วก็มีความเผ็ดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
เหรอ
เผ็ดเท่าไหร่นะ
เราเลือกได้นะ
เราเลือกได้
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
นะคะ
สองร้อยคือเผ็ดสุดเนาะ
น้องอ่ะต้องสองร้อยเลย
ลองลอง
เดี๋ยวผมลอง
สองร้อยเลยเหรอ
ลอง
น้องเป็นคนเผ็ดมาก
จริงไหมเนี่ย
อ้าว
อ้าวดู
อ่ะลองซิ
สอง
ก็รู้
ลองซิ
สองร้อยนี่ความเผ็ดหรือความดันนะโทษที
นะ
เห็นช่วงนี้มีข่าวช่องข้ามไปครับ
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ไม่ควรไปเล่น
โง่
โอ้
เขา
ย
ย
เออไอ้นี่ก็ไม่ได้ดีเลย
เออ
อร่อยอ่ะ
เออ
เป็นไงเผ็ดไหม
ไม่แพทไม่เคยกินราเมงรสชาตินี้
ได้
แล้วแล้วของเต๋อคืออะไรอ่ะ
โอ้ของผมนี่
อันนี้ผมบอกเลยนะอันนี้อร่อยมาก
คือคุณแอบทานมาแล้วผมเห็น
ผมทานแล้วแล้วผมอยากทานอีกอร่อยจริง
อะไรอ่ะ
ร้อนร้อน
ทัฟเฟิลครับ
ทรัฟเฟิลครับผม
เป็นราเมงทัฟเฟิล
อุ้ย
ทรัฟเฟิลนะระวังนะ
มันเป็นยังไงคะ
คือมันเป็นเห็ดทัฟเฟิลที่เข้มข้นมากรสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยหอม
แพท
เฮ้ยไหนดูสิ
แบบ
ทัฟเฟิลทัฟเฟิลไม่เคยกินราเมงทัฟเฟิลเลยอ่ะ
คือทัฟเฟิลเลยอ่ะ
คือผมชอบกินซุป
ลองทาน
แบบ ซุปซุปเห็ดทรัฟเฟิล
ดีไหม
อ่ะ
หอมมากเป็นไง
อยู่แล้ว
ดีมาก
คะ อร่อยใช่ไหมคะคุณแม่
แนะนำอันนี้แนะนำเลยนะคะยูสุราเมงไทยแลนด์นะคะอยู่
น้องน้องบอกหมดแล้ว
ครับ
สยามสแควร์ซอยสาม
ใช่
อืม
มาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
แต่ที่ดีกว่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากมากินฟรีค่ะเข้าไปร่วมสนุกกับเราได้เลยนะคะที่
ครับ ครับ
Facebook เปรี้ยวปาก Official ค่ะเข้าไปกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะ
อ่า
ครับ
ลุ้นรับ voucher หนึ่งพัน บาทค่ะ
ใช่หนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
พันบาทหนึ่งพันบาท
เขาบอกหนึ่งพันเลยเหรอ
น้องว่าหนึ่งพันเหรอใช่
ใช่
พันเลยเหรอ
เรซซิ่งเล่นไหมคะ
อ่ะมาคุยกับโอ๊ตกับแพทบ้างดีกว่าครับ เห็นว่าสองคนนี้เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์แบบคล้ายๆกันด้วย
อ่า
ยังไงคล้ายกันยังไง
ค่ะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
บ้าง
มีเข่าเหมือนกัน
คุณคุณสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนผมสองคนเป็นผัวเมียกันเลยนะ
ไม่มันคือการทำงานร่วม
เอา
อ่
กัน มัน
เอาจ
า
ก็ดูเหมือนมีไลฟ์สไตล์ที่ดูใกล้กัน
ริง position การนั่งคุณจะเถียงไหมล่ะ
พ่อแม่ลูก
ไม่แต่งแต่งตัวมา
เอาจริง
ดูสิ
match กันมากเลยสามคนอ่ะ
ไม่คือพอทำรายการด้วยกันอะคนชอบบอกว่าเอ้ยเหมือนพ่อแม่ลูกก็ไปทุกวันแต่ว่าจริงๆคือไม่มีอะไรคือเรา
เออ
ไม่ใช่
สนิทกันสนิท
สนิท
อ่า
กันเรา
กันคือที่มาที่ไปอ่ะคุณโอ๊ตเขาอยากจะมีรายการแบบน้ำดีสักสักหนึ่ง
ยังไงครับ ใช่
อ๋อหาเวลา
อัน
match กันยังไงอ่ะ
จริงๆมันก็มันก็ยากนิดนึงแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าผมก็จะรอให้เขาเสร็จรายการสดก่อนหรืออย่างวันนี้พอมีรายการที่มาด้วยกันเงี้ยผมก็จะเอากองมาซ้อนเลย
อืม
อืม
มาก็คือเหมือนเก็บรายการไปด้วยแต่ว่ารายการผมมันเป็นมันเป็น
อ๋อ
vlog อยู่แล้วสนุกสนุก
คือเหมือนไปไหนด้วยกันก็เอาก็ไปได้ละ
ใช
ใช่ค่ะ
ก็คือถ่ายรายการแล้ว
่คือพอทำรายการกับเด็กอ่ะมันจะมีความน้องเขา
อ่ะ
กะเกณฑ์อะไรไม่ได้
กะเกณฑ์อะไรไม่ได้
อ่ะ
คือนึกจะหลับเขาก็หลับ
หลับเลย
อืม
หรือนึกจะตื่นเขาก็ต้องตื่นขึ้นมา
ก็ต้องรอ
อืม
พอตื่นปุ๊บก็ต้องถ่ายเลยพอหลับก็ต้องพักกองให้กองมาไป insert ต้องไปถ่ายนั่นนี่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นการเป็นการทำงานที่เหมือนต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่
ใช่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 
เออ
เราสองคนก็ดูแลกัน
ใช่ฮะ
เนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
มันชอบเดี๋ยวมันชอบเล่นกับผมแรงๆใช่ไหม
อ๋อเหรอฮะ
ก็ดีเขาก็ดูจับทะนุถนอมนะ
แล้วเรา
เขาอะเป็นคนที่แบบขี้เกียจแล้วทุกครั้งเนี่ยน้องก็อย่างเงี้ยอ่ะโอเค
นะมันก็จะเช็ค
เนี่ย
อ๋ออ๋อเช็ค
มันจะเช็ค มันจะเช็ค
ดูดีไหมดีไหมหน้าดีไห
เนี่ยมัน
อ่ะ
มดีไหม
จะเช็คอันนี้มันจะเช็ค
อย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้
เล่นแรงๆ
แต่เขาดูใส่ใจนะคือเขาจับว่าเอ้ยเราหน้าเราดีไหมเขาไหม
แพทเจอพี่โอ๊ต
ใส่ใจเหรอฮะ งั้น
ใส่ใจปะ
ผมใส่ใจคุณจอยทีได้ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้จะขยี้ขนตาหลุดเลย
แรกๆที่แพทเจอพี่โอ๊ตแล้วแพทยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่โอ๊ตหนังหน้าไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ฮะคือแห้งๆแห้ง
แล้ว แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเจออ่ะเราจะทำอย่างเงี้ยเขาทุกครั้งเรากลัวเขาไม่ใส่ใจคือมันก็ไม่ได้ยาก
ๆใช่
มันไม่ได้มี step อะไรที่มันจะต้องแบบหนึ่งและสองและสามและสี่
อ่า
ถ้าถ้าอย่างเดียวแล้วยังทำไม่ได้ก็คือไม่ต้องอยู่บนโลกนี้แล้วโอ๊ต ปราโมทย์
พูดมันก็จะหาว่าเกินไป
เอา
อ่ะ
ผมเสกมาจากปากเลยครับ
เฮ้ยอย่าปากเกินจะปาก
เป็นไงฮะ
เฮ้ย
เลย
แป๊บนึงนะดีทุกอย่างยกเว้นออกมาจากปาก
ให้รู้มันจะจิตใจที่ผ่องใสของผมไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ อยู่ข้างในตัวเรา
มันอยู่ข้างในตัวเรา
คือแพทอะต้องบอกว่าแพทอยู่กับเขามาห้าปี
ค่ะ
แล้วแล้วกลับกลายเป็นว่าคนก็จะเหมือนแบบมีปัญหาอะไรก็จะถามแพทเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราก็จะเป็นตัวถือเป็นตัวแทนในการบอกไปเลยถ้าใครมีปัญหามาก
อืม
แพทก็จะไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอน้องก็จะไม่พูดเยอะน้องก็จะบอกเอาไป
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
หนึ่งถามว่า happy ยังไงคือตัวนี้มันเป็นเซรั่มน้ำนมเข้มข้นอันนี้ก็คือจะถูกใจหลายๆคนซึ่งคนจะชอบตรงที่หนึ่งคือซึมเร็ว
ค่ะ ค่ะ
สองคือขวดเดียวจบทุกปัญหาผิวไม่ต้องมีหนึ่งและสองและสามและสี่
ค่ะ คือแบบเราไม่ต้องพูดเยอะเลยทางแพนทางโอ๊ตเลยเพราะว่าเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมคะกับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มีมาฝากไหมอ่ะ
อันนี้ มีเดี๋ยวมีมาฝาก
มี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 ฮะ
อ๋อมีมีมาโอ้ยอ่าอ่าฝากฝากไปเลยครับ
นี่มาเล
อ่า
อ๋อขอบคุณนะค
ยสิวริ้ว
นี่เลย
ะ
รอยนี่
นี
่
กลัวจังเลย
มาค่ะมาค่ะ
นี่
เอ้
อ่
ย
ขอบคุณค่ะ
า นี่แหละดีที่สุดในวันนี้แล้ว
ดีใจ
ถูกต้อง
ใช้ง่ายผู้ชายมานี่สบายเลย
สิว ผิวแพ้ง่าย
นี่
ริ้วรอยมันช่วยได้ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าใครอยากได้
ด้วยอ่ะ
อ่า
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้ไปแจกอย่างนี้ทั่วไปอะนะคะแต่คุณสามารถลองใช้ได้แค่คุณ
ใช่
search นะคะใน Facebook หรือว่า Google ก็ได้
อืม
พิมพ์ ดรจิล D R จุด
ค่ะ
J I L L
D R G I L L
นี
โอ้โห่
อยากจะกระชากลิ้นคุณ
วันนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆขอบคุณนะคะคุณแพท
ขอโทษหมด ครับ
ค่ะ
คุณโอ๊ตค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณนะคร
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ับ
ะ
เรซซิ่งด้วยนะคะ
ับ
ขอบคุณนะครับ
ทุกคนขอบคุณเรซซิ่งก่อนแล้วค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ เนี่ยเราฝากเรา
ั บ
ะ
ฝากหมีพาซิ่งหน่อยฝากรายการหมี
ฝาก
พูดสิ
พาซิ่งหน่อย
ฝากมีพาซิ่งได้ไหม
หมีพา
หมี
คะ
ซิ่ง
พาซิ่งเลยหมีหมีพาซิ่ง
รายการหนูอะค่ะรายการอะไรคะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อแล้วกันนะครับแต่วันนี้นะเวลาหมดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวต้องเปรี้ยว
เอา ครับ
เปรี้ยวปากเช็คอิน
ปากเช็คอิน
เย้
เย
เย้เร็วเย้
้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ เย้ก่อนเย้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย้
เปรี้ยวปากสัปดาห์หน้าไปเที่ยววิถีชุมชนกันที่ปทุมธานี ล่องเรือชมสวนชิมกล้วยอาบแดดธรรมชาติ แล้วไปซื้อของฝากปลาดุกเส้น ปิดท้ายกับอาหารมอญพื้นบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา บอกเลยห้ามพลาด